วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปในงาน Silk Festival สองพันยี่สิบห้า สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Exhibition Center เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาส ให้นางรัติรสจุลชาติ รองประธานสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย นำนายอาลีซีอานี ประธานบริหารบริษัทดิจิเซนจำกัด เฝ้าถวายรางวัล Harper Bazaar Woman of the Year สองพันยี่สิบห้า สาขา Thai Heritage ด้วยพระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถและพระวิสัยทัศน์ ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่ทรงทุ่มเทในการพัฒนาวงการแฟชั่น การอนุรักษ์ต่อยอดผ้าไทยและหัตถศิลป์ไทย ให้เป็นที่ประจักษ์บนเวทีนานาชาติอย่างสง่างาม จากนั้นทรงเป็นประธานกิจกรรมเสวนา มินิซิมโพเซียมถ่ายทอดองค์ความรู้การออกแบบแฟชั่นผ้าไทยสู่สากล ตามโครงการเทศกาลผ้าไหมไทยสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย หรือ เอฟ ที เอฟ ดี ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ Thai Fashion and Textile on a Global Stage เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนอนาคตของอุตสาหกรรมแฟชั่นและสิ่งทอไทย ผ่านมุมมองของผู้นำ ผู้สร้างสรรค์ และผู้ขับเคลื่อนสำคัญระดับประเทศและระดับสากล เพื่อร่วมกันจุดประกาย แรงบันดาลใจ และผลักดันผลงานของไทยให้ก้าวสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิ โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่นจากหลากหลายสาขาร่วมเสวนา เกี่ยวกับอนาคตของธุรกิจแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ตั้งแต่พฤติกรรมการใช้จ่ายรูปแบบใหม่ ทิศทางตลาดของแต่ละประเทศ ตลอดจนวิธีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อเสริมพลังทางความคิดสร้างสรรค์ วัฒนธรรม และเศรษฐกิจให้แข็งแรงขึ้น ในฐานะชุมชนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ร่วมกัน สมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยให้สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล พัฒนาทักษะและศักยภาพของนักออกแบบ และผู้ประกอบการแฟชั่นไทย และสนับสนุนการเผยแพร่ความรู้ด้านแฟชั่นสู่ชุมชน และสถาบันการศึกษา เพื่อสร้างบุคลากรใหม่ในอนาคต โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเป็นนายกสมาคมกิตติมศักดิ์ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรชุดของดีไซเนอร์แบรนด์ไทยจำนวน สามสิบเอ็ด แบรนด์ ที่นำภูมิปัญญาจากผ้าไทยมาพัฒนาและถ่ายทอดพลังความคิดสร้างสรรค์ผ่าน หกสิบเจ็ด ชุด รวมทั้งทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรม ภายในงาน Silk Festival สองพันยี่สิบห้า สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Bring the Village to the World จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ เพื่อจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป ประเภทผ้า เครื่องแต่งกาย ของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึกและงานหัตถกรรม ที่ได้รับพระราชทานคำแนะนำ จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ และเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปสร้างรายได้ให้กับชุมชน ตลอดจนสร้างการรับรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ตามโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก